No, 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 no. No, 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 no.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปศึกษาเรื่องสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ
ค่ะสำหรับคุณป้าที่จะพาพวกเราไปศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ก็คือคุณป้าเสมียนค่ะค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ
ค่ะ เดี๋ยวป้าจะพาพวกหนูไปดูสวนสมุนไพรนะคะ ตามป้ามาเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงสวนสมุนไพรของคุณป้าแล้วนะคะ เพื่อนๆมาดูพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ คุณป้าคะมะม่วงมีเยอะแยะจังเลยมันช่วยทำอะไรได้บ้างคะนี่
ช่วยขับเสมหะจะหนูมะม่วงนี่ช่วยขับเสมหะได้เราทานเข้าไป
อ๋อ
เดี๋ยวป้าจะพาพวกหนูไปดูสมุนไพรเยอะแยะเลยนะคะ มันมีตั้งหลายอย่าง
ค่ะ
มีทั้งพริกขี้หนู มีทั้งข่า มีทั้งตะไคร้ มีครบอย่างเลยจ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะค่ะนี่เขาเรียกพริกอะไรคะทำไมมันถึงเล็กอย่างนี้คะ
พริกขี้หนูจ้ะ
แล้วมันช่วยอะไรคะ
ช่วยกระตุ้นให้เจริญอาหารจากพริกขี้หนูนี่
อ๋อ
ค่ะฝั่งทางนี้มีตะไคร้นี่มันช่วยแก้อะไรคะตะไคร้
ได้ แก้ปวดท้องแล้วขับปัสสาวะจ้ะ อันนี้เขาเรียกข่านะหนู ช่วยขับลมในลำไส้ของเราได้นะ ไปต้มใส่ปลาหรือใส่ไก่ใส่อะไรก็ได้หมด ขามีสรรพคุณคือมันจะขับลมในลำไส้เราได้ ขับลมในกระเพาะ
อ๋อค่ะ
โตน่ากินจังเลย แล้วคุณป้า
อันนี้มะละกอมันช่วยขับถ่ายได้นะ พวกที่ถ่ายยาก เอามะละกอนี้ไปทานมะละกอสุกนะ เอาไปทานจะช่วยขับถ่ายได้ อะไรด้วย
เพื่อนๆ คะ คุณป้าใจดีมากเลยค่ะ วันนี้เราได้ความรู้มากมายเลยนะคะ
อันนี้เขาเรียกใบมะกรูดนะจ๊ะ แก้โรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด แก้จุกเสียดแน่นท้อง นี้
วันนี้เราก็ขอขอบคุณคุณป้าเสมียนมากเลยนะคะ
นั่นแหละ
ที่มาให้ความรู้พวกเรานะคะ พวกเราก็ได้รับความรู้มากเลยนะคะ พวกเราก็จะนำไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ